お前の欲しいものは何だ？
แล้วก็วันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Roblox Innovation Award Voting Hub โอ้โห ชื่อโคตรยาวเลยชิบหาย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาหาพาผู้ชมนะไปเอาของฟรีนะในเกม Roblox แบบนี้เกมนี้เนาะว่ามีของฟรีอะไรบ้างซึ่งของฟรีในเกมเนี้ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันเนาะก็หกชิ้นที่ผมได้คือเนี่ยผมใส่อยู่นี่นะผมใส่อยู่สองชิ้นเนาะอีกหกชิ้นคืออันนี้นะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้ว่าไอ หกอันเนี้ยจะหายังไงและวิธีหานั้นหาได้ยังไงนะโอเคใครพร้อมแล้วไปดูดูเลยก่อนครับผมนะ โอเคครับขอแรกนะก็คือไอ้เสื้อแจ็คเก็ตอันนี้นะฮะไอ้แจ็คเก็ตอันนี้ก็คือเพียงแค่เราจอยเข้าเข้าในเกมมันเราก็ได้แล้วฟรีๆนะหนึ่งหนึ่งชุดนะ เป็นชุดแบบสามดีเนาะสามมิติเลยนี่นี่นี่ได้มาแล้วผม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 ได้มาแล้ว ส่วนอันที่สองนะเป็นเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้คือ เป็นเสื้อสีทองอันนี้อันนี้ ซึ่งวิธีได้อันนี้นะคือก็คือเราต้องไปโหวตนะในตรงนี้นะให้คุณผู้ชมมาตรง รูปโลโก้ตรงนี้เนาะ มันจะมีขึ้นโหวตซึ่งผมโหวตโหวตไปแล้ว ผมมันจะมีอะไรนะไอ ของอะไรแบบเยอะมากมายพวกโหวตเกมบ้างโหวตนี่บ้างอะไรบ้างนะฮะก็ นี่ก็ได้มาแล้วนะผมโหวตโหวตแล้วก็ได้มาเลยส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นหมวกนะที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะตรงหมวกผมใส่อยู่ซึ่งหมวกเนี้ยวิธีได้ก็คือเราต้องไปตรงโลโก้อันใหญ่ตรงนี้ ไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นนี้ให้ไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่ามันขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วเราจะได้เหรียญเราจะได้เหรียญตามานะฮะก็ถ้าเราได้เราจะได้หมวกจะได้นี่มาไอ้หมวกมานะฮะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยคือเขานะคือเขายูนิคอร์นไม่ใช่เขายูนิคอร์นนี่เป็นเป็นเขากวางนะไม่รู้คืออะไรกันแน่ก็ขอถ้าผิดขออภัยด้วยนะฮะซึ่งวิธีได้นะคือเราจะต้อง rejoin นะ replay หรือ หรือเข้าเกมนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพื่อได้ของไอเขานี้มาอีกอันนึงนะส่วนของที่ห้าเนี่ยคือเราต้องหาชิ้นส่วนนะโลโก้บล็อกที่นี่นี่นี่ที่ผมนี่นี่ฮะตรงที่ผมจะไปให้ดูตรงนี้ ซึ่งชิ้นส่วนเนี่ยจะมีหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะดูชิ้นนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาชิ้นแรกก่อนเลยอ่ะที่ง่ายๆก่อน ในส่วนของชิ้นแรกนะฮะก็ชิ้นแรกอยู่ตรงบริเวณ หลังสามเหลี่ยมตรงนี้นะอยู่หลังโลโก้บล็อกอันใหญ่เลยขึ้นไปฮะตรงนี้ ขึ้นไปเลยฮะมันจะมีอันนี้อยู่ชิ้นส่วนโลโก้ Roblox นะถ้าเราเก็บไปนะ นี่เก็บเก็บนี่ นะเราก็ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะ ส่วนอันที่สองเนี่ยจะอยู่ตรงนู้นตรงด้านบนที่ผมบอก ซึ่งผม เอาแรกนะ ซึ่งอันที่สองเนี่ยคุณผู้ชมต้อง parkour เข้าไปนะซึ่งง่ายคือผมเนี่ย ใครที่เก่ง parkour ว่าเฮ้ยมัน easy นะพี่แต่ผมนะผม ไม่เก่ง parkour ไงผมก็เลย parkour ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะนี่นี่ เดี๋ยวเรามีบันไดอยู่นะนี่นี่ขึ้นบันได แล้วก็อย่างหนึ่งคือเราต้องรอทางให้มันเปิดเพราะว่าคือมัน มันไปได้แต่ถ้าคนจำทางได้นะถ้าเรา ไปอย่างเงี้ยคือเราก็ลืมว่าอันไหนไปอันไหนบ้างนะ นี่นี่ เนี่ยผมรอให้ทางมันเปิดก่อนนะ ว่าผมนั้น <laughs> เป็นครั้งแรก นี่กดไปเรื่อยนะจงตั้งใจเย็นนะในการเล่น parkour ผมเล่น parkour ไม่เก่ง นี่ได้มาแล้วนะนี่ชิ้นชิ้นที่สองนะชิ้นที่สองชิ้นที่สามเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะผมพาชมไปดูเห็นเดี๋ยวพานี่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 ตรงนี้ ตรงโลโก้ Roblox ที่มีลูกศรสี่อ่ะสี่สี่สี่แฉกนั้นนะเดี๋ยวผมพาชมไปดู นี่ฮะอยู่ตรงนั้นเลยให้ ชมมันต้อง parkour ไปอีกแล้วนะโอ้โหผม โอเคฮะโอ้กว่าจะได้นี่ไงชิ้นส่วนชิ้นที่สามนะ กว่าจะได้มา ซึ่งผมไม่เก่ง parkour เท่าไหร่โอเคครับไปส่วนอันที่สี่นะอยู่ตรงตรงนู้นเลยด้านหลังตรงแบบเลยผมไม่ได้เปิดกราฟิกสูงไว้ผมก็เดินอย่างเงี้ยเดินมั่วๆแหละ มันจะมีบล็อกสี่เหลี่ยมนะฮะ มีบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่อยู่แถวนี้แหละผมขอเปิดกราฟิกสูงนะ คุณผู้ชมไม่เห็นนี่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  ตรงนี้นะฮะมันจะมีบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยมันจะมีนี่นี่ให้สังเกตโลโก้บล็อกตรงนี้จุดเกิดเลยเห็นจุดเกิดเลยไปด้านหลังเลยมันจะมีบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่ มันจะไกลนิดนึงนะคุณผู้ชมก็ ต้องทนไปทนไว้ก่อน โอเคก็ถึงแล้วฮะ มันจะมีบล็อกสี่เหลี่ยมตรงนี้นะแล้วให้คุณผู้ชมเนี่ย ไปด้านหลังนะด้านหลังสี่เหลี่ยมนะมันจะมีชิ้นส่วนอยู่นี่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้นะมันจะมันจะไกลนิดนึง เอาละนี่ฮะเราก็ได้เก็บครบอันที่ห้านะอันได้อันที่ห้ามาแล้วนะซึ่งมันน่าจะเป็นอะไรอะหมวกนะเป็นหมวกกันนะแต่ไม่ใช่หมวกแบบนี้นะ หมวกประเทศนี้ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเป็น เป็นหมวกวะเป็นหมวกวาคิรีนะฮะซึ่งวิธีได้เนี่ยคือต้องเล่น parkour ซึ่ง parkour เนี่ยมันจะยากกว่านั้นนะฮะ มันจะเยอะทางมันจะเยอะมากเพราะว่า คืออันเนี้ยคือผมต้องตัดไปเลยเพราะว่ามัน มัน มันมันยาวมากหรือผมก็เร่งเวลาได้
I can hear your laugh To come in waves across the shore. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. I can hear your laughter coming waves across the shore. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. We could be together, you're the one I'm looking for. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. We could be together, you're the one I'm looking for. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. Fly my kite, fly my kite.
เอาละฮะเป็นไงบ้างคุณมาก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการหาของฟรีในเกม Roblox Innovation
เออใหญ่ใหญ่ชื่อยาวชิบหาย
ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอปิดตัวด้วยการถ่ายรูปกับนี่เลยกันเนาะ นี่นี่นี่โลโก้ Roblox เลย คราวนี้ผม Dew Gamer Thailand ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โชคดีทุกคน